25 ประโยคภาษาอังกฤษใช้บ่อยที่บ้านกับครอบครัวที่สำคัญนะคะ คุณจะได้ฝึกออกเสียงแบบ British ไปนำค่ะ ประโยคแรกนะคะ อาหารเช้าพร้อมแล้ว Breakfast is ready. Breakfast is ready. คำว่าอาหารเช้าควบกล้ำด้วยนะคะ Breakfast, breakfast, breakfast is ready. อาหารเช้าพร้อมแล้ว ถ้าอาหารเย็นพร้อมแล้ว ตามโครงสร้างประโยคแรกเลยนะ Dinner is ready. Dinner is ready. อาหารเย็นพร้อมแล้วจ้ะ คริสหนูใช้เป็น cold rice is ready ได้ไหมคริส cold เย็น rice ข้าวไงคริส สุฟังฉันนะ Cold rice, cold rice มันคือข้าวที่บ่ร้อน ข้าวที่บ่ได้รับการอุ่นให้ร้อน หรือข้าวที่มันเย็นนั่นเองค่ะแม่ แต่อาหารเย็นที่เรากินกันตอนเย็นนี่ Dinner, dinner, dinner is ready. อาหารเย็นพร้อมแล้วค่ะแม่ คุณนอนหลับสบายไหม Did you sleep well? Did you sleep well? คุณนอนหลับสบายไหม ถ้าจะบอกว่าฉันหลับสบายมาก หลับสนิทมาก ๆ เลย I slept very well last night. I slept very well last night. คริสคะทำไมใช้ slept ล่ะคะ ใช้ sleep ได้ไหม คุณฟังฉันนะ เราพูดถึงเมื่อคืนนี้ เราได้นอนหลับไปแล้ว แล้วก็หลับสบายหลับสนิทไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน เกิดขึ้นไปแล้ว จบสิ้นไปแล้วใช้ past simple เปลี่ยนจาก sleep ที่แปลว่านอน กลายเป็น slept ช่องสองนะคะ I slept very well last night. เมื่อคืนนี้หลับดีมากๆ หลับสบายมากๆ หลับสนิทเลยแก ได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้า It's time to take a shower. It's time to take a shower. คำว่า take a shower อาบน้ำโดยใช้ฝักบัว ฉันกำลังจะไปอาบน้ำละ I'm going to take a shower. I'm going to take a shower. Do you want to join me? คุณอยากไปอาบน้ำกับฉันป่ะได้มากแม่เชื่อเชิญสายตาหล่อแหลมค่ะ รีโมทคอนโทรลอยู่ไหนจ๊ะ นี่กำลังจะดูทีวีหารีโมทไม่เจออะ รีโมทคอนโทรลอยู่ไหน Where is the remote control? Where is the remote control? กุญแจบ้านอยู่ที่ไหน Where's the house key? Where's the house key? กุญแจบ้านนะคะ House key, house key บอแมน key house นะคะแม่ Where's the house key? กุญแจบ้านอยู่ไหนจ๊ะ มันอยู่ในลิ้นชักข้างประตูอะยากเลยเขานี่แม่ ลิ้นชักภาษาอังกฤษคือ drawer, drawer. It's in the drawer by the door. It's in the drawer by the door. คริสเอาช้าๆแน่ได้แม่ It's in the drawer by the door. It's in the drawer by the <laughs> สู้ลิ้นพัน It's in the drawer by the door. ฉันลืมกุญแจไว้ในรถอะ I've left my key in the car. I've left my key in the car. คำว่า left เป็นช่องที่ 3 ของคำว่า leave แปลว่า จากไป ออกจาก ทิ้งไว้ เหลือไว้ ปล่อย I've left my key in the car ใช้เป็น present perfect has have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 เราลืมกุญแจไว้ในรถ และตอนนี้กุญแจมันก็ยังอยู่ในรถเหมือนเดิม ใช่ประโยคนี้ได้เลย I've left my key in the car. ลืมกุญแจในรถจ้ะ ฉันกำลังหากุญแจฉันอยู่เนี่ย I'm looking for my keys. I'm looking for my keys. เนี่ยกำลังหากุญแจฉันอยู่เลย Look for หา มองหา แต่ถ้าตอนนี้กำลังหาอยู่ I'm looking for. I'm looking for ใช้ present continuous tense นะคะ เพราะขณะนี้ตอนนี้เลยกำลังหากำลังมองหาอยู่ I'm looking for my keys. I'm looking for my keys. นี่กำลังมองหากุญแจหลายดอกของฉันอยู่นะจ๊ะแม่ นี่คุณจัดห้องของคุณให้เป็นระเบียบให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ Can you please tidy up your room? Can you please tidy up your room? คำว่า tidy up จัดให้เป็นระเบียบ จัดให้มันเรียบร้อยหน่อย วันนี้คุณทำความสะอาดห้องน้ำหน่อยนะ Can you clean the bathroom today? Can you clean the bathroom today? คำว่า clean ทำความสะอาด Clean the bathroom ทำความสะอาดห้องน้ำ Can you clean the bathroom today? Can you clean the bathroom today? วันนี้คุณทำความสะอาดห้องน้ำหน่อยนะ คุณเอาน้ำมาให้ฉันสักแก้วหนึ่งสิ พอดีหิวน้ำอ่ะ Can you bring me a glass of water? Can you bring me a glass of water? Bring me เอามาให้ฉัน Bring me a glass of water คือเอาน้ำมาให้ฉันสักแก้วหนึ่งสิ ความเป็นอังกฤษนะคะ เขาจะออกเสียงว่า water water น้ำ หรือบางคนนะแม่บ่ออกเสียงตัว T เลยนะคะ กลายเป็น water water. Bring me a glass of water. กกลิ้นก็อาจสิเจ็บนะ ออกเสียงกลางๆพอนะคะ Can you bring me a glass of water? เอาน้ำมาให้ฉันสักแก้วสิ เปิดไฟให้หน่อยค่ะ Turn on the light, please. Turn on the light, please. ส่วนถ้าปิดไฟให้หน่อย Turn off the light, please. Turn off the light, please. ปิดไฟให้หน่อยจ้า Turn on เปิด Turn off ปิด เอาไว้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ Don't forget to turn off the light before you leave. Don't forget to turn off the light before you leave. อย่าลืมปิดไฟก่อนออกไปไหนก็ตาม Don't forget อย่าลืม Don't forget to turn off the light อย่าลืมปิดไฟนะ Before you leave ก่อนออกไป Don't forget to turn off the light before you leave. อย่าลืมปิดไฟก่อนออกไปนะ Don't forget to lock the door. Don't forget to lock the door. อย่าลืมล็อกประตูนะ Don't forget อย่าลืม lock the door ล็อกประตู Don't forget to lock the door. อย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะ ประโยคต่อไป ฉันเชื่อว่าหลายคนชอบมาก I need some money. I need some money. ฉันต้องการเงินสักหน่อยอะ Can I borrow some money? Can I borrow some money? ฉันยืมเงินหน่อยได้ไหม I'll pay you back soon. I'll pay you back soon. เร็วๆนี้เดี๋ยวฉันจ่ายคืนนะ คำว่า pay แปลว่าจ่าย Pay you back จ่ายคืนคุณ Soon ในไม่ช้า ไม่นาน หรือว่าเร็วๆนี้ แต่ถ้าซูนภาษาอีสานนี่แปลว่า ถูกเนื้อต้องตัว อย่ามาซูนฉันนะ อย่ามาถูกเนื้อต้องตัวฉันนะ อันนี้บ่ต้องจำเด้อจ้ะ บ่ได้เกี่ยวดอกกับคลิปนี้แหม ฉันจะเข้านอนแล้วนะ I'm going to bed. I'm going to bed. ได้เวลาเข้านอนแล้ว It's time to go to bed. It's time to go to bed. นอนหลับให้สนิทนะ Sleep tight. Sleep tight. แต่ถ้านอนหลับฝันดีนะ ฝันหวานนะ Sweet dreams. Sweet dreams.
อันนี้อีกฉันพิมพ์มาบอกบ่อย
ขิงแล้วหนึ่งค่ะ คุณชอบคลิปรวมประโยคแบบนี้บ่ ถ้าชอบรอบหน้าเดี๋ยวฉันจะเอามาประมาณ 120,000 ประโยคนะ เอา อันนี้ก็หลายโพดสุค่ะ คลิปละ 30-40 ประโยคก็น่าสิเป็นพอ สำหรับผู้ใดที่อยากได้รวมประโยคแบบนี้เพิ่มเติมนะคะ หนูก็จะมีอีบุ๊กรวม 1,000 กว่าประโยคใช้บ่อย และที่สำคัญนะ หนูแถมเป็นโบนัสไลฟ์ให้นำ ราคาเบามากแม่ เบากว่านี้บ่มีอีกแล้วจ้ะแม่จ้า สนใจก็ทักฉันมาได้เลย @Crispy พิมพ์แอดก่อนนะคะ แล้วก็ CRISPY. See you again next time. Thank you for watching. Love you. Bye.